เป็นคนลาวห้ามใช้ภาษาไทยห้ามพูดไทยห้ามเขียนภาษาไทยนะคะทุกคนก็ห้ามกินของไทยด้วยไหมห้ามใช้ของไทยด้วยไหมห้ามร้องเพลงไทยห้ามดูทีวีไทยด้วยไหมคะทุกคนนะคะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะน้องตีก็หลายๆคนนะคะก็หลายๆคนก็ทักมาถามน้องตีนะว่าเป็นยังไงอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประเทศไทยเนี่ยสบายดีไหมน้องตีก็ตอบว่าสบายดีนะคะทุกคนเห็นข่าวหลายๆข่าวเพิ่นว่าเออเป็นคนลาวห้ามใช้ของห้ามใช้ภาษาไทยห้ามใช้ห้ามเขียนภาษาไทยห้ามพูดไทยไม่งั้นจะเป็นคนขายชาตินะคะโอ้ยน้องตีคอมเมนต์นี้น้องตีเจอมาเยอะนะคะน้องตีเจอมาเยอะมากนะเป็นก็พูดแบบแบบหยาบคล้ายๆเนาะก็ทุกคนน้องตีก็ไม่เคยเก็บมาใส่ใจนะแต่ในวันนี้น้องตีก็ขอขึ้นมาตอบคำถามที่ เอฟ พี เอฟ ซี หลายคนหรือว่า เอฟ ซี หลายคนที่ถามมาก็ฮะบางคนก็ถามมาว่าเป็นเรื่องจริงไหมที่เขาบอกว่าห้ามห้ามคนลาวใช้ภาษาไทยก็เป็นเรื่องจริงนะคะเป็นเรื่องจริงจริงยังไงคือบางกลุ่มบางกลุ่มหรือบางคนเท่านั้นนะคะที่มีความคิดแคบๆนะคะทุกคนที่มีความคิดแคบๆแบบไม่เปิดโลกกว้างไม่ยอมรับความเป็นจริงไม่อ่าเปิดหูเปิดตาดูอะไรที่มันกว้างๆที่ทันสมัยนิดนึงนะคะทุกคนทันสมัยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะว่าเป็นมีเป็นเรื่องจริงไหมก็เป็นเรื่องจริงเฉพาะเฉพาะคนบางกลุ่มในในประเทศลาวนะคะก็ไม่ได้หมดทุกคนนะคะอันนี้น้องตีไม่ได้พูดรวมรวมหมดทุกคนนะคะก็เฉพาะบางคนนะคะที่เป็นคนที่มีโลกทัศนวิสัยที่แคบๆไม่มองอ่าโลกให้กว้างไม่มองไม่เปิดใจไม่ไม่เปิดใจยอมรับความเป็นจริงไม่เปิดใจดูสภาพแวดล้อมสิ่งอื่นๆนะคะว่าก่อนจะมานะคะก่อนจะมาห้ามคนอื่นเขาน่ะห้ามคนอื่นเขาน่ะต้องดูด้วยว่าตัวเองอะห้ามตัวเองห้ามดูทีวีไทยได้ไหมห้ามใช้ของไทยได้ไหมห้ามกินของอ่าไทยไหมรู้ไหมว่าค้านำเข้าส่วนมากจะเป็นสินค้าไทยเกือบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่นำส่งที่นำสินค้าจากประเทศไทยส่งลาวนะคะถามว่าอยู่ลาวผลิตเองได้ไหมก็ผลิตเองได้ก็ส่วนน้อยนะคุณจะซื้อแต่เฉพาะของลาวกินได้ไหมล่ะน้องตีถามก่อนแล้วบอกว่ามาคอมเมนต์มาคอมเมนต์ใต้คลิปน้องตีเนาะก็มีหลายข้อความนะหลายข้อความหลายข้อหลายคอมเมนต์นะแต่ที่เขียนมาบางคนก็บอกว่าโอ๊ยอันนี้น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ต้องพูดแบบตรงๆตามคอมเมนต์นะคะบอกว่าอีลาวตาขาวนะคะอีลาวตาขาวขี้ข้าคนไทย มึงพูดไทยไม่เอ่อพูดไทยผสมลาวอีคนขายชาตินะเขาเขียนนะอีคนขายชาติเอาอันนี้น้องตีก็อืมเขาจะเขียนอะไรก็แล้วแต่เราไปห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้จะให้น้องตีเก็บมาคิดไหมน้องตีไม่เก็บมาคิดนะคะแต่น้องตีอ่านผ่านมาอ่านผ่านแล้วตีก็บล็อกไปหลายคนแล้วนะที่เขียนแบบหยาบๆคล้ายๆอย่างนี้ตีบล็อกไปหลายคนแล้วน้องตีบอกตรงๆนะเนาะตีบล็อกบล็อกไปหลายคนแต่เขาก็เปลี่ยนรูปร่างอวตารมาใหม่นะคะมาคอมเมนต์ใหม่เปลี่ยนแบบเขามีหลายร่างนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ถือว่าคนคนนี้ก็ถือว่าเก่งทางด้านเทคนิคมากเลยนะแต่ว่าทำไมไม่เปิดตาเปิดใจเปิดโลกกว้างกว่านี้อีกนะว่าเปิดใจยอมรับว่าคนเรามีสิทธิเสรีภาพที่จะเลือกใช้ภาษาอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าช่องของน้องตีเป็นช่องที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ช่องของทางการนะคะเป็นช่องส่วนตัวหรือว่าช่องช่องส่วนตัวที่เปิดเป็นสาธารณะนะคะช่องที่เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับราชการของประเทศเราก็ต้องพูดลาวให้ชัดพูดลาวให้สม่ำเสมอและก็ไม่ให้มีภาษาอื่นปนในไส้ส่วนมาก เอฟ ซี ที่เข้ามาชมหรือเข้ามาให้กำลังใจน้องตีส่วนมากจะเป็นคนไทยทั้งนั้นนะคะแล้วทำไมน้องตีไม่พูดไทยเออพูดภาษาลาวน้องตีก็พูดของตีแบบนี้มาตั้งแต่น้องตีเปิดช่องนะน้องตีขอตอบว่าน้องตีก็เปิดเปิดช่องมานี่ก็ได้เกือบปีหรือว่าจะปีหนึ่งแล้วนะน้องตีก็พูดไทยผสมลาวแบบนี้พูดผิดบ้างถูกบ้างก็พี่พี่พี เอฟ ซี ก็ให้อภัยนะก็ขอบคุณนะคะพี่พี เอฟ ซี ก็ได้คำแนะนำและอีกอย่างหนึ่งน้องตีทำไมถึงพูดแต่ภาษาไทยผสมผสมลาวแบบผิดๆถูกๆอย่างนี้การเรียนรู้ของคนเรานะมันก็ต้องเริ่มจากหนึ่งนะคะก็ค่อยแก้ไขดัดแปลงไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะน้องตีเองก็หัดพูดภาษาไทยเพราะว่าอะไรน้องตีขอบอกตรงๆว่าน้องตีขอใช้ชีวิตนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะคะขอใช้ชีวิตนี้อยู่ที่ประเทศไทยเพราะมีครอบครัวมีลูกมีผัวอยู่ที่เมืองไทยขอใช้ชีวิตนี้อยู่ที่ประเทศไทยนะคะนั่นแหละค่ะว่าจะกลับลาวไหมก็กลับนะคะกลับเหมือนกันนะคะเพราะว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องก็อยู่ทางนั้นนะคะลูกเต้าก็อยู่ทางนั้นเหมือนกันแต่ว่าครอบครัวหลักคือการตัดสินใจของน้องตีคือขอใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะอยู่กับลูกกับเต้ากับลูกกับผัวที่นี่ไปตลอดชีวิตนะคะถ้าให้น้องตีเลือกได้นะนั่นแหละค่ะการคอมเมนต์ปิดกั้นหลายๆอย่างกระทบนะคะที่กระทบกับทางด้านจิตใจน้องตีก็อ่านก็เลื่อนผ่านนะคะน้องตีก็ขอจดจำแต่คอมเมนต์ดีๆที่ พี่ พี เอฟ ซี ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมน้องตีมาโดยตลอดนะคะคนลาวอ่ะซึมซับภาษาไทยมาตั้งแต่ หัวท่อกำปั้นนะ ดูทีวีไทย ใช้สินค้าไทยขนมนมเนยยาสีฟงยาสีฟัน ผงชูรสน้ำปลา ทุกอย่างแทบจะเป็นของไทย นะ คือจำความได้น้องตีบอกได้เลยจำความได้คือเราดูทู ดูทีวีโทรทัศน์นี้เป็นของช่องไทยทั้งนั้นนะของช่องลาวก็มีอยู่ช่องเดียวคือช่องลาวธาตุหลวงตอนลาวสตาร์ถ้าน้องตีจำไม่ผิดโทรโทรภาพลาวนะคะโทรภาพลาวช่องโทรภาพลาวกับลาวสตาร์เท่านั้น บางทีก็ เปิดดูได้บ้างบางทีก็เปิดดูไม่ได้บ้างแต่ช่องหลักๆที่ คนลาวดูส่วนใหญ่จะเป็นช่องทีวีไทยดูข่าวไทยนะคะที่น้องตีจำความได้ และสินค้าส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะรู้ไหมเฮียนโรงหมอ หรือว่าถนนหนทางแม้กระทั่งน้ำมัน ที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้ ก็ส่วนมากนำเข้าจากประเทศไทยโรงเรียนโรงหมอโรงเรียนบางโรงเรียนเนาะ ก็ได้รับความร่วมมือจากประเทศไทยที่ ได้รับการสนับสนุนจากประเทศไทยนะ แล้วก็แม้กระทั่งถนนหนทางบางจุดบางพื้นที่เป็นประเทศไทยนะเป็นคนไปสร้างให้นะ แล้วก็ หลายๆอย่างเนาะอย่างโรงหมอเหมือนกันนะอย่างโรงหมอเมื่อตะกี้นี่นะอ่าเมื่อตอนที่ยังมีดารามีดาราไทยคนหนึ่งที่ว่าลอยน้ำข้ามโขงเป็นชื่ออะไรนะ เนี่ยค่ะ เงินไปสมทบสร้างโรงหมอนะ ซื้ออุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยเข้าไปใช้ในการแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงหมออยู่ประเทศลาว ก็มีเยอะนะ ก่อนจะว่าก่อนจะว่าอะไรก็ควรตึกควรศึกษาดูให้ดีว่าเออ และอีกอย่างหนึ่งน้องตีมาอยู่ประเทศไทย น้องตีมาอยู่ประเทศไทยไม่ให้พูดภาษาไทยจะให้พูดภาษาอะไรล่ะคะคุณ ถามหน่อยฉันอยู่ประเทศไทย คุยกับคนไทยพูดกับคนไทย นะ ไม่ให้ฉันพูดภาษาไทยจะให้ฉันพูดภาษาเกาหลีญี่ปุ่นหรือจีนล่ะคะ ก็ลองดูไปคุยกับเฒ่าแก่ก็ลองดูไปคุยกับเอ่อไปเว้ากับเฒ่าแก่ก็ลองดูไปเว้าเบิ่งเจ้าไปเว้ากับคนลาวนำกันก็เว้าภาษาลาวก็แม่นแต่ เจ้าไปเว้ากับเฒ่าแก่คนจีนเจ้าสิเว้าได้บ่ว่าเว้าภาษาลาวกับคนจีนเขาสิเอาบ่ เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำผู้ใดเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำคนจีนเจ้าก็ต้องเว้าภาษาจีนได้เขาก็บังคับให้เจ้าเว้าภาษาจีนคือเก่า ประเทศไทยก็ต้องพูดภาษาไทยบอกได้เลยว่าแรงงานลาวที่มาอยู่เมืองไทยเขาก็ต้องหัดพูดภาษาไทยเพื่อคุยสื่อสารให้กับอีกบุคคลหนึ่งให้เข้าใจในภาษาก็เข้าใจอยู่ว่าคนไทยคนลาวพูดภาษาไทยหรือพูดภาษาลาวคนลาวก็เข้าใจและก็คนไทยก็เข้าใจถ้าเราพูดภาษาลาวไปแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามาอยู่ประเทศไทยเราต้องเคารพการสื่อสารทางด้านภาษาเราต้องเคารพนะตัวอย่างว่าน้องตีก็เห็นหลายๆคนนะมาอยู่ประเทศไทยเมื่อได้ยินเพลงชาติไทยขึ้นมาเนาะหลายๆคนอันนี้น้องตีไม่ได้ดราม่าน้องตีก็พูดอ่าหลายๆคนน้องตีเคยลงคลิปคลิปหนึ่งไปเนาะตอนที่ไปที่หนองคายตอนไปรับน้องสาวลงคลิปคลิปหนึ่งไปที่ว่าแรงงานลาวบางคนนะที่มาเพิ่งเพิ่งจะมาใหม่ๆเนาะก็เมื่อเขายังไม่รู้เลยว่าการยืนเคารพธงชาตินะคือการให้เกียรติประเทศที่เราจะมาทำงานเนื่องจากน้องเขาเป็นคนแบบเพิ่งจะมาเลยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็มีหลายคนก็คอมเมนต์มาแบบดราม่าน้องเขาดราม่าแรงงานกลุ่มนั้นนะคะก็ตีก็ต้องขอโทษขออภัยแทนด้วยนะคะเนื่องจากว่าน้องเขาเพิ่งมาใหม่นะคะก็เลยไม่รู้คนที่มาแล้วก็จะศึกษาและเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะนี่แหละค่ะอย่างน้องตีมาอยู่นานแล้วน้องตีได้ยินเพลงชาติไทยน้องตีขอเพียงได้ยินเพลงชาติไทยไม่ว่าจะอยู่เดินอยู่ตะลุงตลาดหรือว่าน้องตีได้ยินตัวอย่างน้องตีไปที่สะพานใช่ไหมอ่าน้องตีก็ยืนตรงนะยืนตรงก็คือเราให้ความเคารพประเทศนั้นๆนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะมาอยู่ที่ประเทศไทยเราใช้ภาษาไทยก็คือเราต้องสื่อสารภาษาของประเทศนั้นหัดพูดหัดเว้าหัดจาหัดออกเสียงให้ถูกต้องนะคะนั่นแหละค่ะคือต้นเหตุของการที่น้องตีหัดใช้ภาษาไทยในการสื่อสารออกทางช่อง YouTube นะคะนั่นแหละค่ะขอถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าการใช้ภาษาไทยการเขียนภาษาไทยกลับกลายเป็นคนขายชาติงั้นแรงงานที่ลาวลาวมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนี้เขาพูดภาษาไทยทั้งหมดนะในการสื่อสารคงจะขายชาติทั้งหมดงั้นก็เขาก็คงต้องยอมขายแล้วนะคะทุกคนเขาคงต้องยอมขายนะเพื่อความอยู่รอดเพื่ออ่าจะได้ทำมาหากินเพื่อจะได้มีเงิน ส่งพี่ส่งน้องเลี้ยงปากท้องตัวเองนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะถ้าจะตีราคานะคะอันนี้น้องตีขอพูดเฉพาะคนที่ คอมเมนต์มาตอบคำตอบที่คนที่คอมเมนต์มาพูดแบบ ในเรื่องแบบนี้นะคะทุกคนน้องตีขอตอบแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นนะคะน้องตีไม่ได้เหมารวมหมดทุกคนนะคะนั่นแหละค่ะก็คลิปนี้มาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะบ๊ายบายค่ะ